สวัสดีพี่น้อง พบกับช่อง Kristina Go On อีกเนาะ หลังจากที่คั่วปลาแล้ว มีอย่างแน่แน่นี่เฮ็ดเฮ็ดอย่างแน่นี่
มา กำใส่เกียร์ก็ใส่กระเทียมซื่อๆนี่ล่ะก็สิคนใส่
บ่ใส่ส้น
เอาอันเข้ามาคำเข้ามาหมักไว้จักสองคืน เทเอาเบิดเลยลงเบิด
ใส่มือเลย
มา เอออันนี้ อันนี้ข้าว
บอกสูตรวิธีเฮ็ดหม่ำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
หลายบ่ หม่ำขี้ปลา
ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หม่ำขี้ปลานี่ล่ะใส่ข้าวสุกคำหนึ่งแล้วคั่นใส่กระเทียม
เฮ็ดตามนี่ล่ะ
นี่
เพิ่นเฮ็ด
สองคืนเดี๋ยว ออกเปรี้ยวนิดๆก็ ผู้กินได้ก็กินผู้บ่นั่นก็กินสุกก็คือเอาใส่อูเอาหมกเอา เนี่ย
สินค้าโอท็อป
จ้า
บอกไปในแม่คุณยายไปในแม่ผู้ฮู้แม่
กินข้าว ว้ายคันได้หลายก็ได้ส่งอีหลีเพิ่นขายนี่ล่ะหม่ำขี้ปลามันก็ฟักโตใส่
ที่มาที่ไปหม่องขายอยู่ไสก็บอกไปได้แม่เนาะ
อยู่พุ่นล่ะหนองบัวลำภูพุ่นล่ะหม้องเพิ่นขายอันนี้นั่นเอามานำเพิ่นซื้อนำเพิ่นเลยมาเฮ็ดเองหัดเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม เนี่ย
ก็เบิ่งได้ล่ะอย่าเบิ่งคักหลาย
<laughs> เฮ็ดไว้ได้ล่ะ
อืม นี่ล่ะ ใส่เกลือใส่ข้าวใส่กระเทียม
ได้สูตรมาแล้ว
อืม
เทื่อแรกตินี่
เที่ยแรกน่ะน่ะนี่ล่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหลาย
เป็นสินค้าโอท็อป
อืมอืม
เป็นสินค้าโอท็อปของอัน จังหวัดหนองบัวลำภู
จ้า
อืมคือหม่ำขี้ปลา
นี่ล่ะ ได้สูตรมาจากคุณย่าจ้ะ
อืมสูตรคุณแม่นง มุ้ยซิมพร้อมเอา ถ่ายวิดีโอดูอย่างนี้ก่อนวันนี้มาแย่นี่ไหม
เอ้ยกูก็เป่าต้มตัวเนาะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
กะซิมกันจ้ามันจางมันสิเน่า ทำนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวสองวันเจอกันเดี๋ยวเปรี้ยวด้วย มันจะอร่อยนะจ้า
<laughs>
สองมื้อจะสิฮู้จักรสชาติว่า
เอาสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ
เออ
หม่ำขี้ปลาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออาหารอีสานบ้านเฮา
จ้า จ้าแค่นี้แหละ